พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านศรัทธาทุกท่านครับ ขอย้ำเตือนตัวผมเองและพี่น้องทุกท่าน ให้เรานั้นมีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริง เพราะด้วยกับความยำเกรงเท่านั้นครับ ที่มันจะเป็นเสบียงที่ดียิ่งสำหรับเรา ทั้งในโลกดุนยานี้และในวันอาคิเราะห์หน้า ท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านศรัทธาทุกท่านครับ ในช่วงครึ่งปีหลังมานี้ เราได้รับข่าวสารเรื่องการโดนบาละ ที่แปลเป็นไทยว่าการถูกทดสอบ แต่ที่เราได้เห็นจากข่าวครับ การทดสอบของพระองค์นั้น เมื่อมันเกิดขึ้นที่ใดก็ตาม แน่นอนเหลือเกินครับไม่มีสิ่งถูกสร้างชนิดใดจะรอดพ้นไปได้ จากเหตุการณ์ใกล้ตัวของเรา เหตุการณ์น้ำท่วมที่จังหวัดเชียงราย ซึ่งถือว่าเป็นพื้นที่ที่สูงที่สุดของประเทศไทย แต่เมื่อพระองค์ประสงค์ให้เกิด ไม่ว่าจะสูงแค่ไหนก็ตาม มนุษย์จะหาวิธีป้องกันสารพัดรูปแบบก็ตาม หรือไม่ว่าจะเป็นคนศรัทธา คนปฏิเสธศรัทธา เป็นคนที่ประกอบคุณงามความดี เป็นคนที่ทำการฝ่าฝืนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แน่นอนครับเมื่อพระองค์ประสงค์ให้เกิด ไม่มีสรรพสิ่งใดสามารถรอดพ้นจากการถูกทดสอบของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ ดังนั้นครับการดำเนินชีวิตในดุนยากับการถูกทดสอบนั้น ถือเป็นสิ่งที่มันถูกสร้างมาคู่กันสำหรับมนุษย์ในโลกดุนยานี้ อัลลอฮ์ได้ตรัสไว้ในอายะห์กุรอานครับว่า วะละกอดคอลักนันอินซานะฟีกะบัต พระองค์บอกว่าโดยแน่นอน เราได้บังเกิดมนุษย์มา เพื่อเผชิญกับความยากลำบาก อันนี้อีกอายะหนึ่งพระองค์บอกว่า อะฮะซิบันนัสอัยยุชรกูอัยยะกูลูอามันนาวะฮุมลายุฟตะนูน วะละกอดฟะตันนัลลซีนะมินกับลิฮิม วะละยะละมันนัลลอฮุลลซีนะศอดะกูวะละยะละมันนัลกาซิบีน พระองค์ได้บอกครับว่ามนุษย์ คิดหรือว่า พวกเขาจะถูกทอดทิ้งเพียงแต่ว่าเขากล่าวว่าเราศรัทธา และพวกเขาจะไม่ถูกทดสอบกันนั้นหรือ และโดยแน่นอนเราได้ทดสอบบรรดาชนก่อนหน้าพวกเขาแล้ว ดังนั้นอัลลอฮ์จะทรงจำแนกให้รู้แจ้งถึงบรรดาผู้ที่สัตย์จริง และจะทรงจำแนกให้รู้แจ้งถึงบรรดาผู้ที่กล่าวเท็จ สองอายะนี้บอกให้เรารู้ถึงอีกหนึ่งความจริงอันขมขื่นของดุนยา มันคือช่วงเวลาแห่งการถูกทดสอบตราบใดที่เรานั้นยังมีลมหายใจ มันคือการมันคือการกำหนดของพระองค์ที่ไม่มีสิ่งใดสามารถหนีพ้นได้ ท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านศรัทธาทุกท่านครับ ดังนั้นสมควรอย่างยิ่งที่เราจะต้องรู้ว่าการทดสอบมันคือการที่พระองค์ทรงเลือก และมันเป็นสัญลักษณ์แห่งความดีงามสำหรับบรรดาผู้ศรัทธา ดังที่มีบันทึกในซอฮีฮ์มุสลิมครับจากท่านซุฮัยบินซีนารอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกไว้ว่า อาญะบันลิอัมริลมุมิน อินนะอัมรอฮุกุลละฮูละฮูค็อย วะไลซะซาลิกะลิอะฮัดินอิลลาลิลมุมิน อินอะซอบัตฮุซัรรอชะกัรฟะกานะค็อยรัลละฮู วะอินอะซอบัตฮุดรรอซะบัร ฟะกานะค็อยรัลละฮู ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกไว้ครับว่า เป็นเรื่องน่าแปลกใจกับบรรดาผู้ศรัทธา แท้จริงทุกกิจการของพวกเขานั้นล้วนเป็นความดีงาม และจะไม่มีผู้ใดได้รับสิ่งดังกล่าวนี้ นอกจากผู้ศรัทธาเท่านั้น หากเมื่อพวกเขาได้รับเรื่องราวที่ดี พวกเขาก็ขอบคุณ ดังกล่าวก็เป็นผลบุญกับพวกเขา และหากเมื่อพวกเขาเผชิญกับบททดสอบพวกเขาก็อดทน ดังกล่าวนั้นก็เป็นผลบุญกับพวกเขาเช่นเดียวกัน และในซอฮีฮ์บุคอรีครับจากท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่า ไมยุริลลาฮุบิฮิค็อยรันยุซิบบะมินฮุ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า ใครก็ตามที่พระองค์ประสงค์ให้เขาได้รับความดีงาม พระองค์จะทรงทดสอบเขา และอีกหะดีษหนึ่งจากท่านอานัสรอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า อินนะอิซามันญะซามาอันอิซามัลบะลาวะอินนัลลอฮะอิซาอะฮับบะกอมันอิบตะลาฮุม ฟะมันรอฎิยะฟะละฮุรริฎอวะมันซะคิตะฟะละฮุสซัคต ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าแท้จริง การตอบแทนอันใหญ่หลวงนั้น ขึ้นอยู่กับการทดสอบอันใหญ่หลวงเช่นกัน แท้จริงเมื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรักกลุ่มชนใด พระองค์จะทรงทดสอบพวกเขา ดังนั้นครับผู้ใดพึงพอใจในการทดสอบของพระองค์ เขาจะได้รับความพึงพอใจจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และเช่นเดียวกันผู้ใดที่โกรธไม่พอใจในการทดสอบของพระองค์ เขาจะได้รับความโกรธกริ้วจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเช่นกัน ท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านศรัทธาทุกท่านครับ ในวันกิยามะห์ เมื่อเราพิจารณาสภาพของกลุ่มชนที่พวกเขานั้นถูกทดสอบในดุนยา ในขณะที่พวกเขานั้นถูกให้กลับไปในสภาพของผู้ที่ได้รับการยกระดับได้รับการลบล้างความผิด ได้รับผลบุญอันใหญ่หลวง และพวกเราวันนี้ล่ะครับเราจะหวังให้เรากลับไปในวันนั้นในสภาพของคนแบบใด ท่านญาบิรรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้กล่าวว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกครับว่า ยะวัดดุอะฮลุลอาฟียะฮ์เยามัลกิยามะฮ์ฮีนะยุตออะฮลุลบะลาอัสซะวาบลาอันนะจุลูดะฮุมกานัตกุริดัตฟิดดุนยาบิลมะกอรีด ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่า ในวันกิยามะห์ กลุ่มชนที่พวกเขาได้รับความสุขสบายในดุนยา หมายถึงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง เมื่อพวกเขาเห็นการตอบแทนของกลุ่มชนที่โดนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทดสอบในดุนยาแล้วก็ผลบุญอันใหญ่หลวงแล้ว พวกเขาจึงปรารถนาในวันกิยามะห์ครับว่า อยากจะให้ผิวหนังของพวกเขาหรือร่างกายของพวกเขานั้นได้รับรอยขีดข่วนหรือเป็นบาดแผล เพื่อที่จะได้รับบททดเพื่อที่จะเป็นการทดสอบเหมือนกับบุคคลที่โดนทดสอบในดุนยาเพราะพวกเขาเห็นว่าการตอบแทนของบุคคลเหล่านั้นที่เราพวกทดสอบในดุนยานั้นมันยิ่งใหญ่ซะเหลือเกิน ดังนั้นครับจำเป็นสำหรับเราที่จะต้องรู้ว่าการทดสอบ มันคือสิ่งที่เราทุกคนนั้นไม่สามารถหนีได้ และมันคือสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นมาคู่กับมนุษย์บนโลกดุนยา และการทดสอบนั้น มันจะมีฮิกมะห์ของมันอยู่ในตัวหากเรานั้นเจอกับมันด้วยกับความศรัทธา ประการที่หนึ่งครับพี่น้อง การทดสอบบางครั้งพระองค์ให้มาเพื่อทำการอะไรครับลบล้างความผิดของเรา ดังที่มีบันทึกในซอฮีฮ์บุคอรีจากท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านรอซูลได้บอกครับว่า มายูซีบุลมุสลิมมินนศบินวะลาวะศบินวะลาฮัมมินวะลาฮุสนินวะลาอาซาวะลาฆัมมินฮัตตาชาวกะตินยูชากุฮาอิลลากัฟฟะรัลลอฮุบิฮามินคอตอยาฮู ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่า ไม่มีสิ่งใด ที่มาประสบกับมุสลิมคนหนึ่ง ไม่ว่าจะจากความเหน็ดเหนื่อย ความเจ็บป่วยความหม่นหมองความเศร้าโศกภัยอันตรายและความกัดกุม แม้กระทั่งหนามที่เขาโดนตำ นอกเสียจากว่าอัลลอฮ์นั้นจะทรงลบล้างความผิดต่างๆของเขาด้วยกับสิ่งเหล่านั้น และในอีกหะดีษหนึ่งครับพระรอซูลบอกว่า ฟะมายะบเราะอุลบะลาบิลอับฮัตตายะตรุกะฮูยัมชีอะลัลอัรฎ์วะมาอะลัยฮิลขะตีอะตุน พระรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครับบอกว่าการทดสอบจะยังคงมีอยู่ จนกระทั่งเขาผู้นั้นจะเดินบนหน้าแผ่นดิน โดยปราศจากความผิด ดังนั้นครับท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านศรัทธาทุกท่านครับ การทดสอบจะเป็นสิ่งที่ทำให้พวกเรานั้นรำลึกถึงความผิดที่พวกเราได้กระทำ และการทดสอบจะเป็นสิ่งที่ทำให้พวกเรานั้นกลับเนื้อกลับตัวต่อพระองค์ ดังที่พระองค์ได้บอกในอายะกุรอานครับว่า วะมาอัศอบะกุมมินมุซีบะตินฟะบิมากะซะบัตไอดีกุมวะยะฟูอันกะซีร พระองค์ได้ตรัสว่าและเคราะห์กรรมอันใดที่ประสบแก่พวกเจ้า ก็เนื่องด้วยจากน้ำมือของพวกเจ้าได้ขวนขวายไว้ และพระองค์ทรงอภัยความผิดให้มากต่อมากแล้ว และการทดสอบยังถือเป็นโอกาสในการกลับเนื้อกลับตัวต่อพระองค์ก่อนที่พวกเรานั้นจะต้องไปลิ้มรสการทดสอบจริงๆในโลกอาคิเราะห์ ประการถัดมาครับ บางครั้งการทดสอบนั้นมาเพื่อยกระดับขั้นและเพิ่มพูนความดีงามให้กับพวกเรา ท่านหญิงอาอิชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮาได้กล่าวว่า ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ว่า มายูซีบุลมุมินมินชาวกะตินฟะมาฟาวกะฮาอิลลารอฟะฮุลลอฮุบิฮาดะรยะตันเอาฮัตตุอันฮุบิฮาคอตีอะตัน ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่า แท้จริง บรรดาผู้ศรัทธานั้น จะถูกทดสอบอย่างหนัก เพราะว่าภัยอันตรายใดๆที่จะประสบกับผู้ศรัทธา ไม่ว่าจะเป็นหนามหรือสิ่งที่ใหญ่กว่านั้นหรือการเจ็บปวดใดๆก็ตาม เว้นแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงยกฐานะหนึ่งให้กับเขา และพระองค์จะทรงลบความผิดอันหนึ่งให้กับเขาเช่นกัน และในอีกหะดีษหนึ่งครับรอซูลบอกว่า อินนัลอับอิซาซะบะกัตละฮูมินัลลอฮิมันซิละห์ ลัมยับลุกฮาบิอามัลิฮิอิบตะลาฮุลลอฮุฟียะซะดิฮิเอาฟีมาลิฮิเอาฟีวะลาดิฮิซุมมะศับบรอะลาซาลิกะฮัตตายับลุฮุอัลมันซิละห์อัลลตีซะบะกัตละฮูมินัลลอฮิตะอาลา ท่านรอซูลได้บอกครับว่า แท้จริง เมื่อพระองค์ได้ทรงกำหนดระดับขั้นที่สูงให้แก่บ่าวคนใด แต่การงานของพวกเขานั้นยังไม่ถึงระดับขั้นดังกล่าว พระองค์จะทรงทดสอบเขา ในเรื่องของสุขภาพร่างกายของเขาหรือในทรัพย์สินของพวกเขาหรือในลูกหลานของพวกเขา และเขาก็อดทนเมื่อเจอจบเมื่อเจอบททดสอบเหล่านั้น จนกระทั่งเขานั้นได้รับระดับขั้นที่พระองค์ได้ทรงกำหนดเอาไว้ ประการถัดมาครับ บางครั้งพระองค์ส่งมาทดสอบบรรดาผู้ศรัทธา เพื่อที่จะแยกพวกเขาออกจากบรรดามุนาฟิก อันที่พระองค์ได้บอกในสุเราะห์อัลมุฮัมมัดครับว่า วะลานับลูวันนะกุมฮัตตานะละมันมุญาฮิดีนมินกุมวัสซาบิรีนวะนับลูอัคบาระกุม พระองค์ได้บอกครับว่าและแน่นอน เราจะทดสอบพวกเจ้า จนกระทั่งได้รู้ถึงบรรดาผู้ที่ต่อสู้ดิ้นรน และบรรดาผู้ที่หนักแน่นอดทนในหมู่ของพวกเจ้า และเราจะทดสอบการงานของพวกเจ้า และมีรายงานจากท่านซะบินอบีวะกอสรอฎิยัลลอฮุอันฮุครับว่า ครั้งหนึ่งท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเคยถูกถามครับว่า มนุษย์คนใด ที่จะถูกทดสอบหนักหนาที่สุด ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้ตอบครับว่า บรรดาผู้ที่ถูกทดสอบหนักที่สุดนั้นก็คือบรรดานบี ต่อจากนั้นก็คือบรรดาผู้ที่มีฐานะลดหลั่นตามลงมาตามลำดับ ดังนั้นบุคคลแต่ละบุคคลนั้นจะถูกทดสอบตามสถานะ ความเคร่งครัดในการนับถือศาสนาของเขาหมายถึงในการศรัทธาของเขา หากเขายึดมั่นศาสนาอย่างเข้มแข็ง การทดสอบของเขานั้นก็จะหนักหน่วง หากเขายึดมั่นศาสนาไม่เข้มแข็งการทดสอบของเขานั้นก็จะเพลาลง และการทดสอบจะยังคงมีอยู่จนกระทั่งเขาผู้นั้นเดินบนหน้าแผ่นดินโดยไม่มีบาปติดตัวอีกเลย ท่านฟุดอยบินอียาดรอฮิมะฮุลลอฮ์ครับได้กล่าวไว้ว่า มนุษย์จะเป็นผู้ที่สงบนิ่ง ตราบใดที่เขานั้นได้รับความปลอดภัย แต่เมื่อพวกเขาเผชิญกับบททดสอบ พวกเขาจะเผยธาตุแท้หรือตัวตนที่แท้จริงออกมา ซึ่งบรรดาผู้ศรัทธาจะแสดงออกถึงการยึดมั่น ส่วนบรรดามุนาฟิกจะแสดงออกถึงการหน้าไหว้หลังหลอก ประการถัดมาครับ บางครั้งเป็นการลงโทษบรรดาผู้ศรัทธาด้วยความผิดที่พวกเขานั้นได้กระทำเอาไว้ อันนี้พระองค์ได้บอกในอายะกุรอานครับว่า วะมาอาซอบะกุมมินมุซีบะตินฟะบิมากะซะบัตไอดีกุมวะยะฟูอันกะซีร พระองค์ได้บอกว่าและเคราะห์กรรมอันใดที่ประสบแก่พวกเจ้า ก็เนื่องด้วยจากน้ำมือของพวกเจ้าได้ขวนขวายไว้ และพระองค์ทรงอภัยในความผิดมากต่อมากแล้ว และมีรายงานในหะดีษจากท่านอานัสรอฎิยัลลอฮุอันฮุครับว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่า เมื่ออัลลอฮ์ประสงค์ให้บ่าวคนใดได้รับความดีงาม พระองค์จะทรงเร่งการลงโทษให้เกิดขึ้นกับเขาในดุนยา และเมื่อพระองค์ประสงค์ให้คนใดได้รับความชั่ว พระองค์จะทรงกักให้เขานั้นวนอยู่กับความผิดของพวกเขาจนกระทั่งวันกิยามะห์มาถึง ท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านศรัทธาทุกท่านครับ และเราจะรู้ได้อย่างไรครับว่า บททดสอบที่เราเจอนั้นมันเป็นการทดสอบหรือเป็นการลงโทษสำหรับเรา บรรดานักวิชาการได้บอกครับว่า สัญลักษณ์ที่บ่งบอกว่าการทดสอบนั้นเป็นการลงโทษ คือการที่เมื่อเราเจอบททดสอบเราไม่อดทน เราตีโพยตีพายเราโอดครวญเราร้องทุกข์กับสรรพสิ่งต่างๆและเช่นเดียวกันครับสัญลักษณ์ที่บ่งบอกว่าเรานั้น คือผู้ที่ได้รับการทดสอบได้รับการอภัยโทษก็คือเมื่อเราเจอบททดสอบเราก็อดทนเราไม่ตีโพยตีพาย ดังกล่าวนี้คือลักษณะของบุคคลที่เจอบททดสอบ พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านศรัทธาทุกท่านครับ และแน่นอนการทดสอบของพระองค์มันจะแฝงมาด้วยกับฮิกมะห์อย่างแน่นอนแต่ดังกล่าวนี้จะเกิดขึ้นกับบรรดาคนที่มีความยำเกรงมีความอดทนในการเผชิญกับบททดสอบต่างๆเหล่านั้น แท้จริงแล้วการเผชิญกับบททดสอบนั้นเป็นสิ่งที่ทำให้พวกเรารำลึกถึงความโปรดปรานในขณะที่พวกเรานั้นดำเนินชีวิตกันอย่างมีความสุขที่พวกเราได้รับกันมาอย่างยาวนาน เพราะแท้จริงบางครั้ง เราก็ต้องเจอกับความยากลำบากความทุกข์ เพื่อที่จะทำให้เรานั้นรำลึกถึงความโปรดปรานที่พวกเราได้รับ ดังนั้นท่านทั้งหลายจงสรรเสริญต่ออัลลอฮ์ในความโปรดปรานที่ได้รับ และจงนำมันกลับมาใช้ให้เกิดประโยชน์กับเราทั้งในดุนยานี้และในอาคิเราะห์หน้า และอีกหนึ่งฮิกมะห์ของการถูกทดสอบครับ จะเป็นสิ่งที่ทำให้เราเข้าใจถึงข้อเท็จจริงของการดำเนินชีวิตในดุนยา แท้จริงแล้วสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่เรามีในดุนยามันเป็นเพียงความเพลิดเพลินเพียงชั่วครู่เท่านั้น และการมีชีวิตที่แท้จริงนั้นคือโลกอาคิเราะห์โลกที่ไม่มีการเจ็บป่วยไม่มีการเหน็ดเหนื่อย ในขณะที่บรรดามาลาอิกะห์เรียกร้องชาวสวรรค์ครับมาลาอิกะห์พูดว่า แท้จริงสำหรับพวกท่านนั้น คือการมีสุขภาพที่แข็งแรงจะไม่มีการเจ็บป่วยอันใดอีก และแท้จริงสำหรับพวกท่านนั้น คือการมีชีวิตอยู่ตลอดกาลและจะไม่มีการตายหลังจากนี้เป็นอันขาด และแท้จริงสำหรับพวกท่านนั้นคือการเป็นวัยหนุ่มสาวตลอดกาลจะไม่มีการชราภาพเป็นอันขาด และแท้จริงสำหรับพวกท่านนั้นคือการได้ตามสิ่งที่ใจปรารถนาทุกประการและจะไม่มีความผิดหวังใดๆทั้งปวงเป็นอันขาด และอีกข้อหนึ่งครับการทดสอบจะเป็นสิ่งที่เพิ่มพูนการคิดถึงสวงสวรรค์ แน่นอนครับบ่าวจะไม่นึกถึงสวรรค์นอกจากเขานั้นจะต้องเผชิญกับความขมขื่นของดุนยา ดังนั้นเราจะนึกถึงสวรรค์ได้อย่างไรหากในดุนยานั้นเรามีแต่ความสุขสบายไม่เจอบททดสอบใดๆเลย และการทดสอบนั้นจะเป็นบทเรียนเป็นตัวขัดเกลาจิตใจของเรา ถึงพระองค์ได้บอกในอายะกุรอานครับว่า วะกัตตะนาฮุมฟิลอัรฎิอุมามันมินฮุมุสศอลิฮูนวะมินฮุมดูนะซาลิกวะบะลานาฮุมบิลฮะซะนาติวัสซัยยิอาตละอัลละฮุมยัรจิอูน พระองค์ได้ตรัสครับว่าและเรา ได้แยกพวกเขาออกเป็นกลุ่มๆในแผ่นดิน จากพวกเขานั้นมีคนดีและจากพวกเขานั้นมีคนอื่น จากนั้นเราได้ทดสอบพวกเขาโดยกับบรรดาสิ่งที่ดีและสิ่งที่ชั่ว เพราะว่าพวกเขานั้นจะได้กลับมา และการทดสอบจะเป็นสิ่งทำให้พวกเรานั้นออกห่างจากการหลงไหลในดุนยาและจะทำให้เรานั้นเข้าใกล้กับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และการทดสอบนั้น จะเป็นโอกาสให้พวกเราได้พบเจอกับเพื่อนที่จริงใจเพื่อนที่หวังดีกับเราด้วยความบริสุทธิ์ใจ เพราะเราจะดูได้ว่าใครจะจริงใจกับใครให้ดูในว่าให้ดูว่าในยามยากลำบากนั้นยังมีผู้ใดคอยช่วยเหลือเราบ้างมีผู้ใดอยู่รอบกายเราบ้าง ท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านศรัทธาทุกท่านครับ ดังนั้นเรารู้แล้วว่า อย่างไรก็ตามดุนยาเราทุกคนต้องเจอบททดสอบ แต่ที่สำคัญ เราจะเลือกเป็นบุคคลประเภทไหนเมื่อเจอบทเมื่อเจอบททดสอบของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา สุดท้ายนี้ขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พวกเรานั้นผ่านทุกบททดสอบด้วยความยำเกรงให้พวกเรานั้นเปลี่ยนบททดสอบที่เป็นวิกฤตให้เป็นโอกาสของพวกเราในการกลับเนื้อกลับตัวต่อพระองค์อะกูลูกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูกานะฆอฟฟารอ